เดี๋ยวเราจะมาดูความน่ารักของลูกอ้นกัน ไปดู จะให้ดูนะ นี่ ชึบ น่ารักปะ อันนี้ลูกของแม่โมจังนะ อันนี้เกิดวันที่ สิบสอง สิงหา วันนี้ก็ ยี่สิบสอง วันนี้ ยี่สิบสองปะ ยี่สิบสองนะ สิบวันละ ลูกอ้นสิบวันตัวก็จะประมาณนี้ นี่ น่ารักเนาะ ดูดูดู หิวนมอ่ะ โอ้ลุ้นมากเลยนะคะ คลอดออกมา คลอดออกมาห้าตัว แม่ทับตายไปสองตัว เนื่องจากว่าแม่เขาน้ำหนักเยอะ แล้วทีนี้แบบว่าเขายัง เขายังเลี้ยงลูกไม่เป็น เพราะว่านี่ นี่คือคอกที่สอง นี่คือคอกที่สอง ก็เหลือรอดมาแค่สามตัว ก็จะประมาณนี้ แต่ก็เริ่มโตแล้วนะ เอ้ย อยา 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 อย่าเหยียบกัน นี่ สามตัวร้อย น่ารักนะ เออ ล่วงล่วงล่วง ลุ้นมากเลยนะ เป็นคอกที่แบบว่า ต้องเฝ้าอ่ะ ไม่งั้นแบบแม่จะทับลูกตายอะไรประมาณเนี้ย ดู เนี่ยเขาจะน้ำหนักตัวเยอะ เขาจะน้ำหนักตัวเยอะ นี่ขนาดหลังคลอดนะคะเนี่ย แล้วแบบเขาตัวใหญ่มากอ่ะ เนี่ย อันนี้คือหลังคลอดแล้วนะ อันนี้คือแม่โมจัง อันนี้คือหลังคลอด แต่ตัวเขาแบบน้ำหนักอย่างเยอะอ่ะ โอ้ยอย่าดิ้นลูก เนี่ย ดู กลมจนจะเป็นลูกฟุตบอลอยู่แล้ว ไม่ต้องคุยกันลูก ไม่ต้องคุยกับโอ้ ลูกเขาก็จะประมาณนี้ อ่ะ อ๋อ หิว หิว กัดมือ หิวนมอ่ะ เพราะแสดงว่ายังไม่กิน โอ้ย กัดมือ อ่า น่ารักอ่ะ เอา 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 อันนี้ตรงหัวนี่เป็นแผลนะคะ เพราะว่าโดน อาจจะโดนเล็บแม่ตอน ตอนที่แบบ